วันนี้เรามีนัดหมายนะครับกับบริษัท WINMED เมดิคอล จำกัดมหาชน หรือว่า WINMED นะครับก็เดี๋ยวจะได้มาสอบถาม โดยสังเขปนะฮะ
อือฮึครับ
เกี่ยวกับผลประกอบการในช่วง หก เดือนแรกที่ผ่านไปแล้วเนี่ย
ครับ
ว่าเอ๊ะมันเป็นไปตามเป้าหมายที่วางเอาไว้
อือฮึ
นะฮะหรือมันมีส่วนไหนที่จะไปเสริมเพิ่มเติม
ครับ
ได้อีกเพียงแต่ยังไม่เกิดขึ้นในช่วงครึ่งแรกและอาจจะมาเกิดขึ้นในช่วงครึ่งปีหลัง
อืม
นะแล้วก็แน่นอนฮะแนวโน้มทิศทางช่วงที่เหลือของปีนี้ในแง่ของการเติบโตของผลประกอบการ
ครับ ครับ
ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงปีหน้านั่นคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
อือฮึ
นะฮะรายละเอียดตรงนี้จะเป็นเช่นไรเดี๋ยวไปพูดคุยกับคุณนันทิยะดารกานนท์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทวินเนอร์ยี่เมดิคอลจำกัดมหาชนหรือว่า WINMED ขณะนี้อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับคุณนันทิยะครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับแหมคุณนันทยาครับเอ่ออัปเดตคร่าวๆในช่วงของเอ่อไตรมาสสองแล้วก็ครึ่งปีแรกนิดหนึ่งฮะดูไตรมาสสองเนี่ยดูกำไรเนี่ยจะหดหายลงไปถ้าเทียบกับไตรมาสสองของปีที่แล้วนะครับเอ๊ะตรงนี้ดูเอ่อมันเกิดขึ้นเกิดเกิดจากอะไรฮะในช่วงของไตรมาสสองครับ
ครับ คือคือคือต้องบอกว่าเรา มีการ ไอ พี โอ ในไตรมาสสองนะครับ แล้วก็ได้มีการใช้จ่าย
ครับ
one time ที่เกิดขึ้น
อืม
เพราะว่าเรา เข้าทำการ ไอ พี โอ เนี่ย
ครับ
อือฮึ
นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราเอาสมมุติว่าเราไม่ได้ ไอ พี โอ จริงๆแล้วเนี่ยทาง
อือฮึ
คิว สอง เนี่ยเราโตประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
หมายว่าหมายว่า net profit ของเราเนี่ยโตอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึครับ
นะครับจากจาก Q on Q จากปีที่แล้ว
อือฮึครับ
นะครับก็เลยก็ก็ก็เป็นไปตามคาดครับ เพราะว่าเพราะว่าในช่วง ก่อนที่จะมีล็อกดาวน์เนี่ยก็จะมีการเดินสายการทำการตลาดการทำกิจกรรมเยอะแยะเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นทุกบริษัทเจอเหมือนกันก็ก็ก็ไปตามคาดครับไม่ได้ไม่ได้
อือฮึครับ อือฮึ
เอ่อ ไม่ได้ครับไม่ไม่ได้ผิดผิดจากที่ที่เอ่อคาดคะเนไว้เลยครับ
ครับแหมถ้าดูจากอย่างนี้แสดงว่าโอเคไตรมาสสองเราอาจจะมีเรื่องค่าใช้จ่ายคือครั้งเดียวจบแหละแต่ว่าถ้าดูจากนี้ไตรมาสสามนะฮะเอ่อเป็นไปได้ว่าไอ้สิ่งที่เราเคยถูกถ่วงไว้ในไตรมาสสองเนี่ยไตรมาสสามมันจะไม่มีแล้วตรงนั้นถูกป่ะฮะ
ถูกต้องครับคือคือโดยธุรกิจของของผมนะครับ
ครับ
ไตรมาสสองเนี่ย จะเป็น seasonal มาทุกปีจะเป็นไตรมาสที่เรา performance ต่ำสุดของปี
อ๋อครับฮะครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆธุรกิจผมเนี่ยเป็นธุรกิจที่ นะฮะถึงแม้จะเป็นเกี่ยวกับเกี่ยวข้องกับสุขภาพและ healthcare แต่เราก็
ครับ
ขายส่วนใหญ่
อือฮึ
พอร์ตหนึ่งเกี่ยวข้องกับราชการเพราะฉะนั้นเนี่ย
อือฮึ
จะมีการเติบโตสูงสุดเนี่ยในไตรมาสสี่นะครับแต่แต่เช่นเดียวกันในไตรมาสสามเนี่ยโดยโดยพื้นฐานแล้วเนี่ย
อือฮึ
ผมมีธุรกิจทางด้านเกี่ยวกับสุขภาพของสุภาพสตรีเพราะฉะนั้นเนี่ยวันแม่ในช่วงเดือนสิงหาเนี่ยจริงๆเนี่ยจะเป็นจะเป็น
อือฮึ
peak season ของเรา
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยโดยพอร์ตแล้วเนี่ย half year หลังเนี่ย
อือฮึ
จะดีกว่า half year แรก เป็นเป็นนัยสำคัญเลยครับ
อืมนะครับถ้าดูไล่ๆดูนะครับโครงสร้างของตอนนี้รายได้ของเราเนี่ยเอ่อแบ่งเป็นกี่กลุ่มยังไงบ้างฮะ
ครับของของผมเนี่ยนะครับธุรกิจของเราเนี่ยอย่างแรกก็เกี่ยวกับเกี่ยวกับโลหิตเกี่ยวกับเลือดนะครับ
อือฮึ
จะแบ่งเป็นสองกลุ่มนะฮะกลุ่มแรกก็คือว่าเป็นการเก็บโลหิตนะครับก็เป็นเครื่องนวัตกรรมต่างๆที่ที่เกี่ยวข้องกับการการสรรหาและเก็บโลหิตนะครับอันที่สองก็คือว่าการตรวจโลหิตนะครับเพราะว่าเก็บมาแล้วเราก็ต้อง
ครับ อือฮึ ครับ อือฮึ
ทำให้โลหิตเนี่ยปลอดภัยในการที่จะเอาไปใช้ต่อนะครับก็คือต้องมีการตรวจโรคต่างๆนานาที่อยู่ในโลหิตแล้วก็ทำให้ฆ่าเชื้อต่างๆนานาซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกพอร์ตหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ
พอร์ตที่สามที่ใหญ่ของเราก็คือทางการตรวจมะเร็งปากมดลูกของสุภาพสตรี
อือฮึ
นะครับซึ่ง ทั้งสามพอร์ตเนี่ยโดยโดยเฉลี่ยนะครับจะอยู่ประมาณระหว่าง สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แกว่งไปแกว่งมาขึ้นอยู่กับงบประมาณขึ้นอยู่กับระหว่างปี นะครับ
อือฮึ
แล้วก็พอร์ตเล็กปัจจุบันซึ่ง ที่เราคาดว่าจะเป็นพอร์ตที่เป็นนัยสำคัญในอนาคตนะครับก็คือพอร์ตทางด้านเซลล์เทคโนโลยีนะครับโดยการก็คือการเอาสเต็มเซลล์เนี่ยมาวิจัยแล้วปัจจุบันเนี่ยเริ่มมีการทำการบำบัดรักษานะครับซึ่งเรามองว่าที่ที่ที่มีประกาศจากทางสภากาชาดไทยร่วมกับทางโรงพยาบาลจุฬาว่ามีการรักษา ผู้ป่วยจากมะเร็งเต้านมหายเป็นเป็นคนแรกของของโลกนะครับที่ที่
ครับ
สุภาพสตรีท่านนั้นเนี่ยป่วยเป็นมะเร็งเต้านมขั้นสี่แล้วนะครับคือคือมะเร็งเนี่ยลามไปถึงไปถึงตับไปถึงปอดแล้วนะครับ
ครับ
เธอสามารถที่จะกลับมาหายดีได้หายขาดได้นะครับก็เทคโนโลยีของเราก็เป็นหัวใจสำคัญในการที่จะช่วยสร้างยาที่จะมารักษาเธอตรงนั้นนะครับซึ่งเราก็มองว่าพอร์ตนี้จะเป็นจะเป็นพอร์ตที่ น่าจะเป็นพอร์ตที่มีอนาคตแล้วก็ก้าวกระโดดทีเดียวครับอันนี้ก็ก็เป็นพอร์ตใหญ่ๆของเราแต่ไม่ใช่นี่คือสิ่งที่เรามีอยู่นะครับอย่างอื่นก็เป็นแค่พอร์ตเล็กๆก็คือทางด้าน
ครับ
consumer product นะครับซึ่งซึ่งก็เกี่ยวข้องกับการ ขึ้นกับยุงหรือในต่างๆนานานะครับแต่ว่า ในอนาคตนี่คือเราพูดถึงเฉพาะของที่เรามีอยู่นะครับแต่สิ่งที่ผมทำก็คือทำไมต้อง ไอ พี โอ เพราะว่าเราจะเอาเงินทุน raise เงินทุนขึ้นมาเนี่ยจะไปทำโครงการห้องแลบ นะครับซึ่งห้องแลบเราจะมี บริการที่จะเป็น S-curve ตัวใหม่ที่ที่มองมองว่าจะเป็นตัวที่น่าสนใจที่จะช่วยให้เราเข้าไปสู่ จาก บี ทู บี หรือ บี ทู จี เนี่ยขยายไปสู่ บี ทู ซี ได้ด้วยอีกครับ
อืมนะครับครับเอ๊ะถ้าดูจากตัวนี้เบื้องต้นเนี่ยถ้าอย่างที่ คุณนันทิยะบอกว่าไตรมาสสามไตรมาสสองเป็นไตรมาสที่แย่ที่สุดละถ้าดูใน season ทุกสี่ไตรมาสนี่นะฮะเอ๊ะผมดูจากถ้าเทียบกับรายได้เอาเบื้องต้นนะฮะไตรมาสสามที่ไตรมาสสองที่เพิ่งรายงานออกมาคือประมาณสักหนึ่งร้อยสิบหก
อืม
หนึ่งร้อยสิบเจ็ดล้านบาทเนี่ยนะฮะเออถ้าดูไตรมาสสามเนี่ยโอกาสที่จะได้เห็นมากกว่านี้มากน้อยยังไงฮะ
คือคือของของของผมนะครับเอาเอาอย่างนี้เอา half year ก่อนก็แล้วกันนะฮะ half year ปีแรกเนี่ย
ครับ
half year แรกเนี่ยจะอยู่รายได้เราจะอยู่ average ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึอ๋อครับ
นะครับ ซึ่ง สามสิบอาจจะสามสิบไปปลายสี่สิบต้นๆแต่ว่าประมาณ average ประมาณนี้นะครับแต่ว่า
ครับ
ครึ่งปีหลังเนี่ยของเราเนี่ยจะอยู่ประมาณ เฉลี่ยประมาณหกสิบ หกสิบอาจจะหกสิบถึงหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
นะครับอันนี้อันนี้พูดถึงพูดถึงสิ่งที่ผ่านมาไม่รวมถึง
ครับ
S curve ใหม่ๆนะครับ
อือฮึ ครับครับ
ครับ
อืมนะฮะก็ดูแล้วก็เอาง่ายๆคือไอ้ที่ออกมาเนี่ยคือแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดทั้งปีที่ดูไว้ก็คืออีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วงของครึ่งปีหลังนี้ถูกป่ะฮะ
ครับในในส่วนที่ยังไม่รวมช่วงที่ที่ผมเรียนว่า S curve ใหม่ๆที่เรากำลังเตรียม launch อยู่ครับ
อืมไอ้ S curve ตรงนี้นี่ยกตัวอย่างนิดหนึ่งได้ไหมที่จะเป็นตัวสร้างมูลค่าเพิ่มจากปกติที่เราทำได้อยู่ฮะมีอะไรมั่งฮะ
ครับก็ที่น่าที่น่าตื่นเต้นและน่าสนใจก็คือว่า เราเนี่ยเป็นผู้แทนจำหน่ายของบริษัทที่ชื่อว่า Hologic นะครับ
อือฮึ
Hologic เนี่ยเป็นบริษัทที่ทำทางด้าน ธุรกิจหลายแบบนะครับหลายหลายหลายด้านแต่ด้านที่เกี่ยวข้องกับเราก็คือการตรวจโควิด
อืมครับ
นะครับก็คือการตรวจโควิดเนี่ยไม่ใช่ของเขาที่เขาทำเนี่ยก็คือเป็นเครื่อง เรียกว่าไงฮะเครื่อง automatic
อือฮึ
นะครับแล้วก็น้ำยาตรวจโควิด ที่เป็นระดับเดียวกับทั้งกับกับ
ครับ
อาร์ ที พี ซี อาร์
อือฮึครับ
นะครับก็คือว่าเป็นระบบที่สามารถจะอะไรฮะแสดงผล
อือฮึ
ของของผู้ป่วยเนี่ยได้วันหนึ่งเนี่ย มากกว่า หนึ่งพัน ตัวอย่าง
อือฮึครับ
นะครับซึ่งซึ่งในอดีตเนี่ยตอนที่สมัยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อยู่เนี่ยก็มีนโยบาย America First นะครับซึ่งทำให้น้ำยาตัวนี้ ไม่สามารถที่จะเอาเข้ามาในประเทศไทยแต่หลังจากที่ที่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วแล้วก็ใช้เวลาเจรจานะครับจนปัจจุบันเนี้ย เราได้ ทำการ เจรจาเรียบร้อยก็เขาก็สามารถเขาก็ปล่อยให้เรา สามารถที่จะนำเข้าน้ำยาตัวนี้ได้ซึ่งน้ำยาตัวนี้อยู่ในช่วง ที่เรากำลังจดทะเบียนกับทางอย.อยู่นะครับคาดว่าน่าจะเสร็จภายในไม่เกินปลายเดือนหน้าแล้วเราก็ใน
ครับ
คิว สี่ เนี้ยเราจะสามารถที่จะเอาระบบนี้มาใช้ในประเทศไทยได้ครับในการตรวจโควิดซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เรา เร่งทำอยู่แล้วก็ ในห้องแลบที่เรา ขอนักลงทุนเอาเงินไปไปไปใช้นะครับ
ครับ อือฮึ
เราก็ มีการจัดสรร priority ใหม่หลังจากที่เราเรารับทราบว่าเขาอนุญาตในที่สุดให้เรา ทำตัวนี้ได้เนี่ย ห้องแลบที่เรากะว่าจะทำทางด้าน เอช พี วี นะครับเราก็
ครับ
switch มามามาทำเป็นโควิดเลยนะครับเพราะเรามองว่าปัญหาของโควิดในประเทศไทยเนี่ยก็ยังมี มีอีกอีกพอสมควรนะครับอีกนานพอสมควรเราก็จะเร่งเอาตัวนี้เข้ามาเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเราก็มองว่าเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นที่จะช่วยตัว S-curve ในในธุรกิจเราให้โตพอสมควรเลยทีเดียวอันนี้เป็นตัวอย่างตัวเดียวเดียวนะครับ
อืมอืมนะครับอันนี้ก็ในส่วนที่นอกเหนือจากสิ่งที่เคยทำมาอยู่นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะเป้าหมายปีนี้เอาสักนิดหนึ่งฮะตัวเลขเราคาดการไว้ยังไงบ้างครับ ทั้งปี
คือเราเรายังเรายังไม่เรายังคิดว่าเชื่อว่านะครับว่าเราจะเติบโตไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่เราได้พูดไว้ตั้งแต่ต้นปีเลยครับ
อืม
ไม่ต่ำกว่าไม่ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ
อืมนะครับในแง่ของตัวเลขอัตรากำไรขั้นต้นหรืออัตรากำไรสุทธิยังประมาณสักเท่าไหร่ฮะตัวนี้ฮะ
คือตั้งแต่ต้นมาเนี่ยเราเรากำไรอยู่ประมาณเฉลี่ยระหว่าง สี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเป็น
อืม
gross profit margin นะครับ
ครับ
เราก็อาจจะมีผล impact อยู่บ้างจากจาก อัตรา แลกเปลี่ยนที่ที่ไทยบาท ค่อนข้างอ่อนลงนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้มากนักเราก็ยังเชื่อว่าเราก็ยังสามารถที่จะคงรักษาอัตรากำไรขั้นต้นอยู่ได้ได้ระดับนั้นไปไปเรื่อยๆครับ
อืมนะครับอันนี้ก็ในส่วนของเป้าหมายในปีนี้นั่นเองนะครับ เอาละฮะคุณ
ครับ
คุณนันทยาครับทิ้งท้ายนิดหนึ่งฮะตัวที่ผ่านมาดูเห็นราคาหุ้นของ WINMED ถ้าเทียบกับราคา ไอ พี โอ มาก่อนหน้านี้เนี่ยค่อนข้างจะปรับตัวขึ้นมาพอสมควรเหมือนกันนะครับเอ๊ะตรงนี้เนี่ย ในการเติบโตของเราเนี่ยยังของเรายังเป็น Growth Stock แล้วก็จะมีอย่างอื่นอีกไหมฮะ
คือคือผมว่าเราเราน่าจะเป็นทั้ง growth stock แล้วก็ high profit stock นะครับเพราะว่า S curve ที่มีเนี่ยของเราเนี่ยตอบโจทย์ อะไรฮะตอบโจทย์ new normal
อือฮึ
ค่อนข้างเยอะเลย
อือฮึ
นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวโควิดที่เราจะมีตัวน้ำยาตรวจโควิดที่เป็นระดับเดียวกันกับ อาร์ ที พี ซี อาร์ แล้วก็เป็น high throughput นะครับหรือว่าตัว เอ ที เค ที่ซึ่งซึ่งเรา เรามีอยู่ในพอร์ตด้วยนะครับและหรืออื่นๆต่างๆนานาเนี่ยเรามีสินค้าอยู่หลายตัวที่ที่เรากำลังจะ launch ที่มันเกี่ยวข้องกับโควิดหมดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นพอร์ตหนึ่งที่ที่จะทำให้ให้ผลผลประกอบการดีขึ้นนอกจากนั้นเรายังมีตัวที่เรา ขอเงินจากนักลงทุนไปนะครับตัว self collect ของ เอช พี วี ซึ่งเราก็มองว่าตัวนี้ก็จะน่าจะเป็นตัว high growth อีกตัวหนึ่งแล้วก็ยังมีตัวมะเร็งที่ที่ผมเรียนไปแล้วเมื่อกี้นะครับเพราะฉะนั้นทั้งสามตัวนี้ผมมองว่ามันมันมันเสริมให้ โอกาสของ WINMED ที่จะเติบโตแบบเรียกว่า exponential เนี่ยมีค่อนข้างเยอะ นะครับเพราะฉะนั้นก็เข้าใจว่านักลงทุน หลายท่านอาจจะจะเห็นโอกาสในตรงนี้เลยเลยให้ความสำคัญกับกับหุ้นของของ WINMED ครับ
อืมนะครับครับ
เอาละครับคุณนันทิยะกราบขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากนะครับครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับนะฮะ
คุณนันทิยะดารกานนท์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทวินเนยี่เมดิคอลจำกัดมหาชนหรือว่า WINMED คุณสุภชัยห้าแม่พูดถึง ราคา ไอ พี โอ กับราคาปัจจุบันก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจ
ครับ
นะเทียบเคียงกันนี่ถือว่าเติบโตขึ้นมากว่า หนึ่ง เท่าตัวแล้ว
อ่าใช่นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็ในแง่ของผลการดำเนินงานโอเคละไตรมาสสองอาจจะดูน้อยนะครับในในตัวเลขที่ออกมานะฮะแต่ว่ามันเกิดค่าใช้จ่ายก็เรียกว่าครั้งเดียวที่เกิดขึ้นในช่วงของการเข้าตลาดหลักทรัพย์ในตอนนั้นนะครับ
อือหือ ก็จะมีเรื่องค่าธรรมเนียมที่ปรึกษามีนะค่าใช้จ่ายในส่วนของการโรดโชว์เพื่อนำเสนอข้อมูล
ครับ อ่าใช่
ของบริษัทรวมถึงอื่นๆที่เกี่ยวข้อง
ครับ
กับการเข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะครับก็เป็นค่าใช้จ่ายแบบ
อือฮึ
one time
อืม
ที่เกิดขึ้นในช่วงไตรมาสสองมาไตรมาสสามไม่มีแล้ว
อ่า
สี่ไม่มีอีกแล้วเพราะมัน one time เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ
อ่าครับ